ธนาคารไทยเครดิตนะครับออกแคมเปญเงินฝากประจำทันใจไร้หลักการฝาก12เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง1.7%นะครับประจำเดือนพฤษภาคม2568นะครับใกล้จะหมดเดือนแล้วใครยังไม่ฝากก็ลองไปดูรายละเอียดกันนะครับดอกเบีย้ยสูงทาย,ยานทันใจกับเงินฝากประจำทันใจประเภทสมุดคู่ฝากเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการฝากกดไลค์ like, กดซับสไครป์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บัญชีงเงินฝากประจําทันใจระยะเวลาการฝาก12เดือนให้อัตราดอกเบีย้ย1.7%ต่อปีนะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงสามารถถอนดอกเบี้ยไปใช้ได้เลยโดยไม่ต้องรอครบกําหนดนะครับรับดอกเบีย้ยทันใจณนะวันที่ฝากกรณีนําฝากด้วยเงินสดเท่านั้นนะครับ,บงเงื่อนไขการให้บริการบัญชีเงินฝากประจําทันใจะะัตาดอกเบี้ย1นต่อปี ฝากเปิดใช้ให้บริการตั้งแต่วันที่11ตุลาคม2567เป็นต้นไปให้ผู้บริการให้บริการผู้ฝากประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีร่วมบัญชีและบัญชีหรือนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำและฝากต่อเนื่อง ฝากเมื่อครบกําหนดนะครับตั้งแต่1น0 0 0แบาทนะสูงสุดไม่เกิน1นึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับแล้วก็ต้องฝากให้ครบ12เดือนการจ่ายดอกเบีย้ยทันใจเมื่อฝากด้วยเงินสดหน้าวันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อนะครับและหักภาษีหน้าที่จ่าย15%ของจํานวนดอกเบีย้ยที่ได้รับตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรกรณีฝากด้วยเช็คจะจ่ายดอกเบีย้ยเมื่อทราบผลเรียกเก็บเช็คนั้นสําหรับดอกเบีย้ยหากไม่ได้ถอนออกนะครับหรือนํา เงินมาฝากเพิ่มหลังจากวันเปิดบัญชีหรือฝากต่อธนาคารจะถือว่าเงินฝากส่วนที่เกินจากจํานวนเงินเปิดบัญชีครั้งแรกหรือจํานวนเงินที่ฝากต่อนะครับและจะคํานวณดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับและหักภาษีหน้าที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกเป็นต้นไปสามารถถอนเงินฝากส่วนที่เกินได้ทั้งจํานวนนะครับแต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่ได้รับ ดอกเบี้ยณนะวันที่ฝากนะครับเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อหากทอนบางส่วนจนทําให้เงินต้นลดต่ำกว่าจํานวนเงินเปิดบัญชีหรือฝากต่อต้องปิดบัญชีเท่านั้นกรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกําหนดระยะเวลาการฝาก12เดือนหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจําทันใจธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยแนตาดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธานาคารณวันที่ปิดเงื่อนไขนะครับหลังหักภาษีนะที่จ่าย นะครับตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นนะสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไปรวมภาษีที่หักหน้าที่จ่ายธนาคารจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับทางธนาคารทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้คอคืนภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพกร,กรด้วยตนเองเมื่อครบกําหนดระยะเวลาการฝากลูกค้าจะต้องแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือประสงค์ฝากบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลา นี้นะครับผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกําหนดเป็นระยะเวลา1เดือนนะครับช่วงระยะเวลาที่ผู้ฝากติดต่อธนาคารและคิดดอกเบี้ยนะครับตามประกาศนัขณะนั้นจากยอดคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวันนะครับและจ่ายดอกเบี้ยหน้าวันที่ผู้ฝากติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีนะครับแจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจําทันใจหรือวันที่พ้นระยะเวลา1เดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่เงินฝาก ครบกำหนดหกักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกหากบัญชีเงินฝากประจําทันใจครบกําหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาที่เปิดบัญชีภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอตัตโนมัติเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารณขณะนั้นนะครับเอกสารการเปิดบัญชีนะครับบัร ประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับแล้วก็หมายเหตุการปิดบัญชีสามารถปิดบัญชีได้เฉพาะสาขาที่เปิดบัญชีและต้องทําการปิดบัญชีด้วยตนเองเท่านั้น2ธนาคารขอสวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆให้เป็นไปตามประกาศของธนาคาร3อัตราดอกเบี้ยเงินฝากอัตราดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมอื่นๆเป็นไปตามประกาศและระเบียบที่ธนาคารกำหนด4เงินฝากที่รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่กำหนดไว้ในกฎหมายนะครับ ก่อนจากการอสังหารวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งเลงให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงค์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ4นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำมาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับสแกน QR ่ o า e โคตอย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับมาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก25ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุณ บัญชีม้าสิม้าบัญชีอาบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอี a l ลเลด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code <P ew> er> เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ